ใจอ่อนเฮ้ยหลังน้ำเราจะหาที่แตกยังไงฮะ มานี่ กูบอกแล้ว อย่าให้กูใส่กำลัง เป้าดีแล้วก็แล้วเป้าให้แล้วก็แล้ว มีแห้งน้ำกันมันสิตายเด้ โอ้ย ตั้งแต่บ่พอมาโดนละเด้ เห็นชนะ ว่าต้องห่อต้องให้เดี๋ยวน้องละ เดี๋ยวอ่านนั่นถอดสุดกันแบบนึงนั่นไอ้เรามากไหลเอาเงินมาให้อีกแล้ว โอ้ยขอทางบางอย่างแห้งพอนะขอบคุณหลายๆครับไอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย คอยต้องได้แท้ๆแล้วมือนี้ โอ้ยหลุด